เดี๋ยวเราไปดูในใบความรู้พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมกันเลยค่ะ อ้าวคนดีที่ทุกคนรักนะคะหัวข้อนี้ยังไม่ต้องจดนะคะลูก นะหัวข้อนี้ยังไม่จดเพราะว่าเรายังอยู่ในเรื่องของคนดีที่ทุกคนรักนั่นเองนะคะ อ้าวฝากไปให้สอนสวรรค์ด้วยค่ะ นะคะหัวข้อนี้นะคะเรายังเรียนรู้ต่อซึ่งวันนี้นะคะเป็นเรื่องของ อะไรเอ่ยอ่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันเลยค่ะ นะคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนอ่ะจดหัวข้อนี้ลงไปค่ะ นะเอ๊คุณลักษณะ ของ ความเป็นเพื่อนเอต้องเป็นยังไงเอ่ย นะคราวนี้นะคะเด็กเด็กจดหัวข้อนะคะเด็กๆจดหัวข้อไว้แล้วก็ เดี๋ยวให้จับคู่เพื่อนสนิท สองคน แล้วก็ให้ออกมานำเสนอความ ทำไมเราถึงชอบเพื่อนคนนี้นะคะเอาให้เวลานะคะเขียนบันทึกหัวข้อไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุยกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะว่า สิ่งที่นักเรียนชื่นชอบในตัวเพื่อนนั้นมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นเพื่อนเราคนนี้เป็นอย่างไรนะคะให้นักเรียนลองจับคู่มาดูนะคะ แต่ละคนนั้นอาจจะมีความคิดที่ แตกต่างกันนั่นเองทำไมเราถึงชอบมิวทำไมถึงรักมุกมิกจังเลยทำไมถึงชอบใครอีกสอนสวรรค์ หรือว่าจะชอบ พี่โดนัทเอพี่โดนัทมีเพื่อนสนิทชื่ออะไรเอ่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้มา จะได้มาทำความรู้จักกันนะคะว่านักเรียนชั้นป .สี่ ทับสามนั้นมีเพื่อนสนิทชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็เหตุผลอะไรบ้างที่ เราถึงชื่นชอบตัวเพื่อนคนนี้นั่นเองนะคะ บันทึกเสร็จไหมคะ ใครจะนำเสนอเป็นคู่แรกเอ่ย อ้าวมุกมิกคู่กับใครคะลูก การพลูการพลู เอาเพื่อนเรียกออกมาแล้วค่ะเชิญค่ะด้านหน้า เอาไมค์มาด้วยนะคะลูกเชิญด้านหน้าเลยค่ะ คู่ต่อไปก็เตรียมตัวไว้นะคะ ใครที่พร้อมก่อนก็ ออกมาก่อนได้เลยค่ะ เชิญด้านหน้าเลยนะคะ แนะนำตัวเองกันสักนิดนึงว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะแล้วก็เพื่อนรักเราชื่ออะไรด้วยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสกาวรัตน์ นกงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชัญญาปานาศรีค่ะ
ค่ะประทับใจในอะไรตัวเพื่อนบ้างคะลูกหรือว่าสิ่งที่เราชื่นชอบในตัวเพื่อนมีอะไรบ้าง
นิสัยก็ดีค่ะ
เอาชื่นชอบอะไรในตัวของสกาวรัตน์คะเอาเพื่อนเพื่อนฟังด้วยค่ะ
นิสัยดี
เอานิสัยดีเอาก้าวต่อไปค่ะ
ร่าเริงแจ่มใสแล้วก็นิสัยดี
นะคะร่าเริงแจ่มใสนะคะนี่สิ่งที่เราชื่นชอบใครเอ่ย ชื่นชอบการพลูนั่นเองเอาปรบมือกับเพื่อนรักคู่นี้ด้วยนะรู้จักกันไปแล้วคนต่อไปเอาภูฟ้ายกมือเชิญเลยครับ คู่หูคู่ฮาเอาเชิญ เอาแนะนำตัวเองค่ะเชิญค่ะ
มี
แล้วแต่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิสิทธิ์
หนูหนูหันไปทางพี่เจค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิสิทธิ์แสงสว่างครับ
ครับ เอาชื่นชอบอะไรในตัวภูฟ้าคะ
ชอบแกล้งเพื่อนครับ
เอ๊ะอย่างนี้ก็ชอบแบบไหนเอ่ยบอกว่าชอบ เอาสิ่งที่ดีๆเพื่อนสิคะลูกสิ่งที่ดีๆ เอาพี่ม่อนพี่ม่อนไม่มีอะไรดีเลยเหรอ
เป็นคน
เอาไม่ได้สิเขาสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักกันนะคะอภิสิทธิ์ก็ต้องมองว่าภูฟ้าเป็นคนดีในเรื่องอะไรบ้างเอาเชิญค่ะ
ตลกครับ
อะไรนะ
ตลกครับ
ตลกนะอ้าวภูฟ้าเป็นคนตลกอ้าวต่อไปค่ะ ภูฟ้ามองอภิสิทธิ์บ้างว่าเป็นยังไงเอ่ย
สวัสดี
ชื่นชอบอะไรในตัวอภิสิทธิ์ไม่
ชอบหัวชอบหัวเราะ
เอาชอบหัวเราะอารมณ์ดีนะคะเอามีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มี
เอาไม่มีแล้วเอาปรบมือคู่รักอ้วนผอมจอมทะเลนด้วย <laughs> เอาใครอีกเอามาเลยค่ะลักษณาลีกับน้องนุกเชิญค่ะเดี๋ยวคนต่อไปเตรียมตัว ได้ค่ะคือนะคะบางครั้งอาจจะเพื่อนรักเราอาจจะมีมากกว่าสองก็ได้อ่ะเชิญค่ะ อ่าคนอื่นฟังด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชานันท์โหราเรือง ชื่นชอบในตัวเด็กหญิงลักษณาลีคือ ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนยืมของค่ะ
อ่าค่ะโอ้ยาวมากเลยค่ะความดีหรือว่าชื่นชอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงลักษณาลีดังสถานค่ะ
เอาใหม่เลยค่ะลูก
นี่
<laughs>
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงลักษณาลีดังสถาน ดิฉันชื่นชอบเด็กหญิงนิชานันท์โหราเรือง มีความยิ้มแย้มแจ่มใส พอเพื่อนไม่มีไม่มีของ นิชานันก็ให้ยืมค่ะ
โอ้นะคะนี่ก็คือความ ชื่นชอบของลักษณาลีที่มีต่อนิชานั้นเอาปรบมือกับเพื่อนรักคู่นี้ด้วย เอาคู่ต่อไปค่ะ คู่ของกาญจนาค่ะเมื่อกี้ยกมือบอกคุณครูมา อ่ามีกี่คนออกมาได้เลยค่ะเพื่อนรักก็มีกันสามคนนะคะอันนี้ ขยับไปนิดนึงลูกให้เพื่อนยืนตรงเอาคนจับไม้ยืนตรงกลาง เอาก็ได้ก็ได้ยืนอย่างนั้นก็ได้เอาแล้วแต่เอาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัสยากระดุมจิตค่ะ หนูชอบกาญจนาเพราะว่าเป็นเพื่อนที่ขี้เล่นและตลกค่ะ
โอเคเลยเลยตลกแล้วอีกคนนึงล่ะคะ
มีนิสัยดีค่ะ พอหนูไม่มีอะไรเขาก็ให้ยืม
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกาญจนาภายน้อยค่ะ ชอบชอบปนัสยาเรื่อง <laughs> เป็นคนเป็นคนตลกค่ะ
เป็นคนตลกค่ะ เอายังไงต่อล่ะคะ
การสุดาอะไรเดีย
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงกันสุดาทันสมัย
อ่ะ ว่าไงเอ่ยอีกคนนึงค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงกันสุดาทันสมัยหนูชอบกาญจนาเพราะว่า
พูดให้เสียงดังให้เพื่อนได้ยินด้วยนะเพื่อนปลายทางก็ตั้งใจฟังอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชอบเด็กเด็กหญิงการสุดาทันสมัยหนูชอบเด็กหญิงกาญจนาเพราะว่าเด็กหญิงกาญจนาตลกแล้วก็ ชอบให้ยืมของได้อะ
มา
ปนัสยาชอบให้ยืมของแล้วก็เป็นเพื่อนที่แสนดีอะ
อืม หมดได้ยังเอ่ยอ้าวปรบมือกับสามสาวด้วยค่ะคู่หูนะคะคู่หูสาวสาวสาวเอาคราวนี้ขอพี่เจษดากับใครเอ่ยเพื่อนรักของพี่เจษดาคือใครเอ่ย ใครนะ เอกบุรุษเอาออกมาเลยครับคู่หูคู่หาคู่นี้เอ๊คบกันได้อย่างไรนะคะสนิทกันได้อย่างไรเหตุผลนะคะช่างเหมาะสมกันเหลือเกินนะคะคู่นี้
สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชิญครับแนะนำตัวเองผมชื่อ
ผม สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเอกบุรุษล้ำเลิศครับ ชอบใน ในตัวเจษฎาเพราะว่าเป็นคนตลกครับ
เอาจะนะเจษดาเป็นคนตลกสนุกโปกฮาเอาต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจษฎาช่อจันทร์ครับ
เอาหันไปมองกล้องสิลูก เหตุผลอะไรที่ชอบโดนัทนะ
เขาชอบหัวเราะ
เอานะคะเป็นคนอารมณ์ดีนั่นเองนะคะนี่ก็คือสองคนนี้ก็เลยคบกันยืดยาวนั่นเองนะคะตั้งแต่ป หนึ่งนั่นเองเอาปรบมือกับคู่หูน่ารักนี่ด้วยก็ต่อไปขอนัชนนท์ค่ะนัชนนท์ อ่านัชนนท์ครับ เพื่อนรักของใครเอ่ยมีไหมครับเราอยู่กันมาตั้งสามปีหรือว่าอยู่ตั้งแต่อนุบาลเราจะมีเพื่อนรักมั่งไหมเอ่ย เอาใครเอ่ย เอามองซ้ายมองขวาเพื่อนรักชื่ออะไรนะ เอาไปบอกเพื่อนเลยคนไหน พัชรพลเหรอลูก <laughs> เอาเร็วว่าไงเอ่ยนัชนนท์เพื่อนรักเราคือใคร เอาสิวกรเชิญครับตอนนี้เพื่อนเลือกแล้วเชิญมาเลย นะการที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะบางทีเป็นไงเอ่ยนะคะอ่าเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิวกรคุรุวาสีครับ ที่ผมคบกับณชนนท์เพราะณชนนท์เป็นเพื่อนที่แสนดี ตลกครับ และ
เพื่อนที่แสนดีเอาฟังไว้ค่ะณชนนท์เป็นเพื่อนที่แสนดีเอาเชิญค่ะ
แล้วก็ตลกครับ
เอาเป็นคนตลกด้วย
แค่นี้
เอาหมดแล้วอ้าวณชนนท์มองศิวกรว่าไงครับชื่นชอบอะไรของศิวกร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณชนนท์สงวนสุดครับ
ครับ
ผมชอบศิวกรเขา เขาตลกครับ
เอาศิวกรเป็นคนตลกนะคะรู้สึกห้องนี้จะเล่นรู้สึกว่าครูว่าน่าจะพาไปอยู่อะไรนะเขาเรียกว่า คณะตลกได้หมดทั้งห้องแน่เลยเพราะว่ารู้สึกว่าชื่นชอบว่าเป็นตลกกันทั้งนั้นเลย อยู่ชวนชื่นได้สบายเลยแต่อย่างนี้อ้าวปรบมือกับสองคนนี้ด้วยอาคู่สุดท้ายขอน้องมิวกับพัชรพล เอาธนาดลด้วยโอ้รู้สึกว่าคู่หูของเรามีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยไหนอยากรู้จังเลยว่าทำไมน้องมิวถึงมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายเอาเชิญเลยครับเชิญเลยค่ะ อ้าวสองคนนี้ก็เริ่มจะเป็นเลขสิบหรือว่าเลขอะไรดีสามคนรวมกันแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอธิษฐายินดี ดิฉันชอบ ดิฉันชอบธนดลก็เพราะธนดลเป็นคนร่าเริง
โอ้ล่าเริงค่ะ
ตลก
ตลกค่ะ ยังไม่บอกพัชรพลเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่จบ พัชรไม่มิวมิวต้องบอกพัชรพลก่อนพัชรพลก่อน
พัชรพลก็เป็นคนขี้เล่น ตลก สนุก
อ๋อค่ะต่อไป ธนาโดนมองเพื่อนสองคนบ้างเป็นอย่างไรเอ่ย
ผมชื่อเด็กชายธนดลศิริเชียนครับ ผมชอบหมิวเพราะว่า <laughs> ตลกครับ
เอามิวตลก พัชรพลล่ะครับ มองหน้ากันก่อน
ขำครับ
อ๋อพัชรพลเป็นคนขำขำเอาคนสุดท้ายพัชรพลมองเพื่อนสองคนนี้ว่าอย่างไร
ตลก สวัสดีครับฉันผมชื่อพัชรพลหว่างกายครับ
เอามองกล้องลูก
อัญชิสากับท่านทัศนดลตลกครับ
อันที่ลาเป็นคนตลกธนาดลล่ะครับเป็นคนอย่างไร
ธนดลก็ ธนดลก็ตลก
อ๋อนะคะธนาดลก็เป็นคนตลกเหมือนกันสงสัยห้องนี้ได้พาไปเล่นชวนชื่นหรือว่าจะอยู่ในวงอะไรดีนะ คาเฟ่เดี๋ยวสงสัยอ้าวปรบมือกับเพื่อนรักสามคนด้วย เอามีคนยกมือหย่อยๆขอคนสุดท้ายแล้วกันเอามาเลยน้อง กับใครคะ เอาเชิญเลยค่ะมาเลยคู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายจริงๆแล้ว อ๋อสามสาวนะสาวสาวสาว เอาแล้วแต่ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงมาริสาพงนาคค่ะฉันชอบเล่นกับจี ชอบจีรรัตน์เพราะว่าพอรับเพื่อนไม่มีดินสอยืมจีรรัตน์ก็ให้ยืมค่ะ
โอ้นะคะเป็นคนใจดีนะคะมีน้ำใจค่ะจีรารัตน์อาจีรารัตน์อ่ะยังมีคนหนึ่งน้อง
สอนชอบสอนสวรรค์เพราะว่าสอนสวรรค์สอนการบ้านเพื่อนค่ะพอเราเพื่อนทำไม่ได้สอนสวรรค์ก็สอนการบ้านเพื่อน
โอ้สอนน้ำ โอ้ค่ะเป็นคนดีมากๆเลยนะคะช่วยสอนการบ้านเพื่อนแล้วก็มีน้ำใจนะคะจีรารัตน์อ่ะคนจ้าจีรารัตน์ว่าไงคะ
หนูชอบสอนสวรรค์เพราะว่าเขาเป็นคนร่าเริงเขาชอบ
สอนสวรรค์ล่าเริงค่ะครูเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าสอนสวรรค์ล่าเริงเอาค่ะ
แล้วก็ มาริสาเขา
ค่ะ
พอหนูไม่มียางลบเขาก็ให้เขาเขาก็ให้หนูยืม
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวพี่สอนสวรรค์ว่าไงคะเพื่อนเพื่อนมองน้องอย่างนี้แล้วน้องมองเพื่อนยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสอนสวรรค์สันตวาค่ะ ที่ดิฉันชอบจีรารัตน์เพราะว่าจีรารัตน์ นิสัยดีค่ะ
อ่าแล้วอีกคนนึงล่ะคะ
ที่ดิฉันชอบมาริสาเพราะว่ามาริสานิสัยดี ค่ะ
อ่านี่ใส่ดีนะคะอ้าวนี่ค่ะนี่คือมุมมองที่เรามองเพื่อนๆทุกคนเอาปรบมือกับทุกคู่เลยค่ะเพื่อนรักทุกคู่เลยน่ารักมากเลยนะคะนี่ก็คือมุมมองที่เรามองเพื่อนๆของเราแต่ละคนนั่นเองเนี่ยเด็กๆจดบันทึกเสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วเราจะได้ไปดูความหมายของคำว่าเพื่อนกันสักนิดหนึ่งอ่าเด็กๆอ่านแล้วก็บันทึกเลยค่ะ